มานะคะ วันนี้เราจะมากิน ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ฝีมือนักเกดนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ตีนเป็นตีนนะคะ ตีนเป็นตีน เท่มาก เท่มาก <laughs> กินนะคะ กินนะคะ มา กินน้ำ เข้มข้นมากค่ะ ไม่เค็มนะคะ ไม่เค็ม บางร้านก็เค็ม บางร้านก็จาง แต่อันนี้พอดีนะคะ อร่อยมากค่ะ กินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> โอ้ยมีผักนี่มาลืม นี่นะคะ กินกับถั่วงอก แล้วก็ คนที่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ ก็ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ พลอยชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้ว รสชาติมันจะได้ มีความตัดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มันจะอร่อย อร่อยอ่ะ กินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆ อร่อยโดยไม่มีอะไรมากั้น ตอนแรกคิดว่าแม่กินหมดแล้วนะคะ แม่ยังเอาเก็บไว้ให้อยู่ค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย ต้องถามนักเกต อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าหมดหม้อหรือยังนะคะ <laughs> อยากกินอีกค่ะ